นะ
สวัสดีครับเร็ว
เอาว่าจะ จะไปครับ
พิพัฒน์
พี่พัด
จะมารีวิว
จะมารีวิว
ของเล่น
เรือ ของเล่นเรือ
ของเล่นเรือสปีดโบ๊ทราคาถ
ไปูลอยน้ำได้
ก ไหนมาถ่ายใกล้ๆชัดๆดูสิมันเป็นยังไง เดี๋ยว ให้มันโฟกัส โฟกัสที่ของเล่น เรือสปีดโบ๊ท ราคาถูก จากซุปเปอร์ชิป จากซุปเปอร์ชิป
ที่แม่ใช่
มันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขายของส่งและขายของปลีก เรือสปีดโบ๊ทราคา ยี่สิบสามบาทเอง แกะออกมาจากแผงแน่เลยใช่ไหม
ใช่
ไหนแกะ
มันเก็บไม่ได้ มันแข็ง
ดึงแรงๆโอ้โหออกมาแล้วครับ มันเป็นสปีดโบ๊ท
แล้วหมุนมาหมุนดูสิ
สีสีอะไร
สีเขียวอันนี้สีอะไร
สีอะไรเอ้า
สีเขียว
เออสีอ่ามันเป็นไขลาน
มันหมุนตรงนี้ด้วย
ไหนมันมาดู ให้พี่ๆเขาดูให้น้องๆเขาดูว่า มันจะคุ้มกับราคายี่สิบสามบาทหรือเปล่า
ใบพัดหมุนใบพัดหมุนด้วย
โอ้เอาหมุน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  อือหืออือหือไปโอ้ โอ้อย่างนี้เอาไปลอยน้ำได้นี่
มันเลี้ยวอย่างนี้ได้
เดี๋ยวเราจะไปรีวิว
บ๊าบ้าอันนี้มันจะเลี้ยว
ลอยน้ำให้ดูกันอีกทีหนึ่ง
เนี่ยมันจะเลี้ยวได้
ให้ถึงบ้านก่อน
เลี้ยวได้ตรงนี้
เออ เอาแค่นี้ก่อนบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวเรา
บ๊ายบาย
ค่อยจะไปรีวิวอีกครั้งหนึ่ง ในน้ำที่บ้าน สวัสดีครับด้วย
ครับ
อืม